มันเป็นขีดหนึ่งอะ แต่อีกขีดหนึ่งอะมันเหมือนไม่ชัดอะแต่มันมีอะ เห็นไหม เห็นไหมอะ เนี่ย เฮ้ยหรือว่ามี หรือว่าไม่มี
นี่ตัวเด็กครับ นะนกอยู่ด้านหน้าตรงนี้นี่เด็กดิ้นนี่ นะ
เฮ้ยเป็นตัวแล้วเหรอ
เป็นโตแล้วครับคุณพ่อ
หมอบอกว่า งดกิจกรรมทางเพศกับคุณพ่อนะครับผมช่วงนี้อยากจะบอกหมอมากๆไม่ได้ทำอะไรเลย
ทาลิปก่อน
โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับ
ทาลิปไม่เสร็จเลย
เอาเลียวเลย <laughs> ไม่ต้องเตรียมตัว ก็คลิปนี้ จะมาบอกตั้งแต่แรกเลย
ทาลิปไม่เสร็จเลย อืม
ก็วันแรก มันจะมีคลิปที่ควีนอัดนะวันแรกที่รู้ว่าท้องนะก็ไม่ได้บอกผมหรอก
ใช่
ผมมาดูทีหลังแหละ
อืม
มันเป็นอย่างนี้อะเห็นไหม มันเป็นขีดหนึ่งอะ แต่อีกขีดหนึ่งอะมันเหมือนไม่ชัดอะแต่มันมีอะ เห็นไหม เห็นไหมอะ เนี่ย เฮ้ยหรือว่ามี หรือว่าไม่มี เป็นแบบนี้อะทุกคน
A few moments later.
ทุกคนมันเริ่มชัดแล้วอะ ลูกจ๋าถ้าลูกเห็นคลิปนี้นะดูแม่ตื่นเต้นขนาดไหน มันใช่ไหมอะ มันใช่ไหมอะ ครั้งเดียวติดเลยเหรอ ของเขาดีขนาดนี้เลยเหรอ
คลิปนี้ไม่ให้อธิคมดูเดี๋ยวมันหัวเราะ มันขึ้น2 ขีดอ่ะ มันจริงหรือเปล่าอ่ะ แม่ จองเรียวหรือเปล่าไม่รู้
โอเคก็ต่อไปช่วงที่เราไปหาหมอ ไปตรวจให้แน่ใจนะก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ว่าฉีดวัคซีนพอดีก็ต้องไปตรวจเพื่อความแน่ใจเพราะว่าคนแรก ตั้งครรภ์เขาไม่ให้ฉีดวัคซีนโควิด พอดี รถยนต์เสีย ต้องขับรถเครื่อง จากเนี่ย
รถเครื่อง
ต้องขับรถจักรยานยนต์เผื่อที่ใครไม่รู้ทองแดงโตเนี่ย โอเคสวัสดีครับก็วันนี้วันอาทิตย์ ที่เท่าไหร่4 เมษายน พาอังคณามาตรวจดูเพื่อความแน่ใจนะครับผมที่ใกล้ๆโรงพยาบาลวชิระขับรถมา30 กิโลได้ขับรถเครื่องมาเพราะว่ารถยนต์ พัง โอเค ก็ตรวจแล้วน่าจะสบายใจระดับหนึ่ง
ถุง3 เซน
โอเคไปแล้วครับ โอเคก็ย่างเข้าการตั้งครรภ์ของเดือนที่3 ของคุณแม่ควีน
อือฮึ อือฮึ
หมอที่เราไปฝากครรภ์ก็จะให้ไปตรวจเลือด
ตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรม
ใช่เพื่อไปหาว่าเป็นภาวะเสี่ยงหรือเปล่า
อืม
แล้วก็พาเพื่อนอีกคนไปด้วย
อืม
เหตุการณ์วันนั้นก็
อืม
เพื่อนก็
เป็นอีกคนก็คือท้องเหมือนกันนะ
เขาเรียกเข้าไป
เจาะเลือด
เนี่ยเรียกคนแรก แล้วก็เพื่อนนะคิวที่2
อ่าฮะ
เดินเข้าไปเสร็จปุ๊บสักพักเพื่อนควีนอ่ะเดินออกมาแล้ว
จำไม่ได้
สาฟีเดินออกมาแล้วพูดชื่อได้นะก็เดินออกมา
อ่าฮะ อ่า
เอ้ย ทำไมควีนเข้าไปนานจังอะ ปรากฏออกมาโอ้โห
พุนเลยค่ะ
2 แขน
ทั้งซ้ายทั้งขวาค่ะ
น่าจะมีรูปไหมเดี๋ยวหาให้ดู โดน2 รอบอีกแล้ว
5 4 4ที่ห้อง
เป็นไงบ้าง
ช่องบริการ
เจ็บสิ
5ค่ะ
แล้วก็เดือนนั้นอ่ะ จะรู้เพศของน้องเลยก็
ไม่ได้อันนี้ไม่เกี่ยวกับไอ้ตรวจเลือดนะก็คือไปหาหมอที่เราฝากครรภ์นะคะก็คือว่าหมอก็บอกว่าเออน้องโชว์ไข่เลยนะตั้งแต่3
ไปหาหมอ
เดือนเลยก็คือรู้เพศเลยว่าน้องเป็นผู้ชาย
มีกระเจ้าอ่ะมีกระเจ้าแล้ว
เออน้องบอกเออน้องชอบโชว์ไข่อะไรแบบเนี้ยแบบโชว์ตั้งแต่3 เดือนเลยรู้เลยว่าน้องเป็นผู้ชายตั้งแต่ 3 เดือนอืม
Yes sir อืม
อ่ะเอ๊ะ ตามนั้นอย่าให้พ่อดูนะดูนะผู้ชาย ดูโอเคไหม
ผู้ชายใช่ไหมครับ
ครับเห็นแบบไหนมีคุณพ่อนะใช่ไหม
โอเคครับ
โอเคไหมเห็นไหม
<laughs>
ครับไม่อย่างนั้นครับเนี่ยชัดไหมคุณแม่ว่า ก็ว่าไม่ค่อยชัดนะไม่ใช่
โอเค ต่อไปก็เข้าเดือนที่4นะก็ เริ่มสร้างอวัยวะแขนขามาแล้ว แล้วก็
เริ่มเห็นแขนขาชัดเจนขึ้นที่หมอบอกนะ
แล้วก็ตัวเด็กเริ่มกระดุกกระดิก
อือฮึ
เริ่มจะมีรู้สึกภายในท้อง
ไม่มันไม่ได้กระดุกกระดิกขนาดนั้นแต่เหมือนกับรู้สึกเหมือนปลาตอดแบบ จิ๊ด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 ที่ท้องนิดๆแต่ไม่ได้แบบว่าโอ้รู้สึกอะไรขนาดนั้น
ต่อไปก็เดือนเข้าสู่เดือนที่5อวัยวะของน้องก็ครบและสมบูรณ์ ก็สามารถฟังเสียงหัวใจได้
หัวใจไม่ดี
หัวใจ ต่อไปก็เดือนที่6ไม่มีอะไร พอเดือนที่7หมอก็ เห็นและซาวเห็นหน้าตาแล้วแต่คุณแม่มองในภาพอัลตราซาวด์ไม่รู้เรื่อง
ใช่คือมองไม่เป็นไงเพราะว่ามันเป็นแบบธรรมดามันไม่ได้เป็นแบบว่าสามหรือสี่มิติ
โอ้โห ต้อง 3D 4D กันเข้าไป
เออ ใช่มองไม่ออกมองไม่เป็นแล้วไม่รู้อันไหนคือปากอันไหนคือจมูกอันไหนคือตาคือแบบไม่มีจินตนาการมากเพียงพอในการมองอัลตราซาวด์จากคุณหมอเลยสักครั้ง
13 บน13 ล่างครับ เน้นย้ำเสมอนะครับคุณแม่นะน้ำเนี่ยกินน้ำ 1.5 ลิตรนะวันไง
หัวลงแล้วใช่ไหม
ฮะ
หัวลงแล้ว
แต่นั่นเป็นศีรษะนะคุณแม่นะ
ก็พอเข้าเดือนที่7ก็ คุณหมอมีคำเตือนแล้วนะว่างดมีเพศสัมพันธ์นะคุณพ่อ
หกหรือเปล่า
ไม่รู้6หรือ7แหละ
เออแต่ระหว่างนั้นก็ไม่ได้
ยาว
ระหว่างนั้นก็ไม่ได้มีไงจะบอกว่าระหว่างนั้นก็ไม่ได้มีเออ
เฉาเฉาหมดแล้ว
<laughs>
6หรือ7นี่แหละ6หมอบอกว่า ลูก น้ำหนักประมาณ700กิโล700กรัม700กรัมนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์อวัยวะสมบูรณ์ดีแต่ว่ามีปัญหาตรงคุณแม่ลกต่ำไปนะครับหมอบอกว่า งดกิจกรรมทางเพศกับคุณพ่อนะครับผมช่วงนี้อยากจะบอกหมอมากว่าไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ไม่มีอะไรเดือน8เดือน9ก็ไปฝากปกติก็หมอก็เริ่มจะถามว่า จะผ่าหรือว่าคลอดเองครับคุณแม
เออหม่อเริ่มแบบว่าถามแล้วเราก็ไม่รู้ไงว่าเราจะผ่าหรือว่าจะคลอดเองแต่ว่าใน อ๋อหมอถามว่าคุณพ่อเอ้ยคุณแม่ครับคุณแม่จะผ่าหรือว่าจะ คลอดเอง
คลอดเองครับ
คุณพ่อมาถึงก็แบบว่าคลอดเองครับ คือแบบเอ้าไม่ถามสักคำเลยเหรอ อะไรนะไม่ถามสักคำเลยเหรอแบบเอออึ้งกับ คำถามของคุณพ่อแล้วทำไมอยากให้น้องคลอดเอง
ก็ส่วนตัวคิดว่า ถ้าคลอดธรรมชาติมันฟื้นตัวไวเราก็ไม่ต้องทำงานบ้านเองเยอะ <laughs> ประมาณนั้น และนี่ก็ฟังก็เครียดมาเยอะว่าเฮ้ยเราจะคลอดได้ไหมเราจะเจ็บไหมอะไรอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ส่วนตัวคือกลัวเจ็บไงกลัวว่าเออ มันคลอดเองมันเจ็บไงมันแค่ผ่าคือแบบช่วงเวลาแค่แบบแป๊บเดียว
หลับตื่นออกมาอ้อลูกออกมาแล้วอะไรนี่
เออประมาณนั้นคือแบบเออแต่ว่า ก็บอกหมอว่าเออคลอดเองตามที่พ่อมันพูดอะนะ <laughs> ก็คลอดเองก่อนว่าถ้าเกิดว่ายังไงหมอคงจะผ่าให้
อืม
แต่ว่าในใจอะกลัวว่าจะเจ็บซ้ำสองเหมือนที่แบบเพื่อนๆเคยรีวิวมาว่า
อ๋อ
เออพอคลอด
อ่าอ่า
เข้าใจใช่ไหมความรู้สึกว่า
อ่าอ่า
มันเกิดไม่ได้แล้วมันเจ็บทั้งเจ็บคลอดแล้วก็ทั้งพอเจ็บคลอดปั๊บ มันคลอดไม่ออกมันลูกมันปากมดลูกไม่เปิดแล้วต้องไปเจ็บอีกทีก็คือผ่าก็คือแบบมันเจ็บสองต่อ
อืม อืมฮึ
ก็คือแบบอยากเจ็บแบบเออต่อเดียวอะไรแบบนั้นก็คือแบบอยากผ่าไปเลยดีกว่าไหม ไม่อยากที่จะแบบเออมาเจ็บคลอดแล้วมาผ่าอีกสองรอบอะไรอย่างเงี้ยก็คือกลัวเจ็บ
อืม
อืมนั่นแหละ ตามนั้น
ก็จบ
การรีวิว
เพียงเท่านี้ ช่วง9 เดือนที่ผ่านมา